บัดนี้เป็นวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่สามสิบที่ข้าพเจ้านางสาว Anchalee Saengchan ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องเถิด หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตตาขัจจันตุเทวตา สัทธัมมังมุนีราชสัสสุนันตุสัคขโมคทัง สัพเพกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตาริเขวิมาเนทีเประเถจคาเมตารุวนาคหาเนเคหวัตถุมหิเหเตภุมมาจยันตุเทวา ชะระทะวิสเมยขะ คันทัพพนากาติตันตาสันติเกยังมุนิวรจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมสวนกาโรยมทันตาธัมมสวนกาโรยมทันตาธัมมสวนกาโรยมทันตา สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินา สักกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะ สาม บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ สี่ บทสวดนมัสการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสรณคมปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัจเจนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัจเจนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัจเจนะโสติเมโหตุสัพพทา เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปีลวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจโตระ จะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะ อัตโขจตุนนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะ เอตทะหูสิอยังโขสาอยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปีลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโท โลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควตา เตนุปสังกะเมยยามะ อุปสังกมิตวา ภควโต สันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามติ อัทโข ตาเทวตาเสยยะถาปินามะภะละวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปสาเลยวะปสาลิตังวาพาหังสัมมินเชยะอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตะละหิตาภควโตปตุระโหปตุปะระโตปตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิ วาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกยังอิมังคาถังอภาสีมหาสมโย ปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัม
เด็ก
มหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปาล
ตัว
ชิตะสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกยังอิมังคาถังอภาสิตัตระภิกขโวสมา ทหังสุจิตังอัตตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิคาหิตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวา
ไปเอาเสื้อผ้ามาอาบ
ขีลังเชตวาปาลีคังอิน
บอกไม่ออกขาไม่อาบ
ทะขีลังโอหัจจะเมชา มะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุ มาตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเก อิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเต คามิสันติอปายะภูสมิงมหะ ยะมนุสังเหทังเทวกายานัง เทวกายังปริปูเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสีเยภุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติภควัน ตถาคตังทัสนายภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตะมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยะถาปิไมหังเอตะละหิเยปิเตภิกขเวสภวิสันติ
ไปเอาเสื้อผ้า ทำไมแม่ไม่ลองนี่เสื้อผ้า
อนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะ ปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตะละหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเว
นั่นแหละก็นอน นั่นแหละก็นอนนี่
เทวกายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกังมานะสิ กะโลทะภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตจัสสโสสงภควตา
เอาเสื้อ ไปเอา ไปเอาเสื้อผ้ามา
ภควาเอตทะโวจะ สิโลกะมนุสกัสสามิ
ที่อาบก่อน
ยัตถภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิลคิลิคัพพลังปหิตัตตาสมาหิตาปถุ
ไปเอาเสื้อผ้ามาอาบน้ำไป
ปุถุสีหาวะสลีนาโลมหังสา พิสัมพุโนโอทาตมะนะสาสุทธาวิปสันนะนะมา
ไป
นาวิลา
เราก็โทษนายแม่ก่อน
ภีโยปัญจะสะเต ชัตวา วะเน กาปิละวัฏฐเว ตะโต อามันตะยิ สัทธา สาวเก สาสเนระเต เทวกายา ภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะ อะตัปปะมะกะลุง สุตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปตุระหุญาณัง อะมะนุสสานะทัสสนัง อัปเปเกสมัต สัตตมัทธักขุง สหัสสัง อัฏฐสัตตลิง สะตังเอเกสหัสสานัง อะมะนุสสานะ มัทธสุง อัปเปเกนันตะมัทธักขุง ทิสาสัพพาพุทธาอาหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานะจักขุมาตะโตอามันตะยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว
เอาเสื้อผ้า
เยโวหังกีตายิสามิทิลาหิอนุบุพโส สัตตะ สหัสสาวายขาภุมมา
รถข้ามันได้บ่บ่
กปิลวัฏฐวา อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสสิโนโมทัมมานาภิกขมุงภิกขุนังสุมิติงวนัง
ข้ามันหลอกนะ ข้ามันหลอกนะ
ชาสหัสสาเหมวตายขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสสิโน โมทัมมานาภิกขมุงภิกขุนังสุมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสสิโนโมทัมมานาภิกขมุงภิกขุนังสุมิติงวนัง อิเจเตโสราสสหัสสายขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสสิโนโมทัมมานาภิกขมุงภิกขุนังสุมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสัตตายขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสสิโนโมทัมมานาภิกขมุงภิกขุนังสุมิติงวนัง ภุมหิโรราชคหิโกเวปุล
กินข้าวแล้วไป
ลัสสวิ นิเวสนังพิโยนังสตสหัสสังยขานัง ปะยิรุปาสติภุมพิโรราชคหิโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทัตตรัตโถปัสสาสติคันธพานังอธิปาติมหาราชายสสิโส ปุตตาภิตัสสะพะหโวอินทมานามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโต วันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตัปปะสาสติภุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทมานามหาภาลา อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขภาษาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทมานามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปะสาสติยขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโว อินทมานามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปริมะทิสังทะตารัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะ วิรูปักโขกุเวโร อุตตรังทิสังจัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทันทละมานาอัฏฐังสุวะเน กาปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจะนิสกาสภามายากุเทนตุเวเทนตุวิภูจะภู วิภูโตสหจันทโนกามเสโทจะอินมันทุนิมันทุจะ ปะนาโทโอปะมันจะโยจะเทวสูโตจะตะมาตะลิจิตตเสโนจะคันทโปนะโรราชานะโหสโกอาคูปัจจสิโขเจวะติมพะลูสุริยวัชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพาสหราชุภิโมทมานาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนังอาทกูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัชกากัมพลัสสตลาอาคูปายาคาสหยติภิยามุนาทัตตลถาจะอาคูนาคายสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาขสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักโข เวหายะ สาเตวนมัชชปัตตวาจิตตาสุปันนาอิติเตสะนามัง อภยันตาทา นาคะราชราชานามาสีสุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธสันหาวิ สันหาหิวาจาหิอุปวะหยันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธัง ชิตาววชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภารโต วาส วัสเสเตอิทิมันโตยสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอุสลาธานาเวคัสสาเว จิตติจุจิตติจะมหาราโทนะมุจีสหสตัญจะภลิปุตตานังสัพเพเวโรจะนามกาสันนีหา วาพลิงเสนังพาหุพัทธมุปาขมุงสมาทโยธานิพัทธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาปูจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมยะ จะ ยะสมาสหเมตตากรุณากยิกาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตสสทากายาสเพนะนตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทุเว ยามะจันทัสสูปนิสาเทวาจันทามาคูปุรักขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขัตตานิปุรักขัตตา ปุรักขิตวาอาคูมันทวะ ลาหกา วะสูนังวัสโวเสโถสักโกปาคะปุรินทโททัสเสเตสทากายาสเพนะนตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อะทาคูสหภูเทวาชลมัคคิสิขาลิวะ อริทกาจะโรชาจะอุมมาบุพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุเลยะรุจิลาอาคูอาคูวสะ วาสวะเนสิโนทัสเสเตสทากายาสเพนะนัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานา มานุสา มานุสสุตมา คิทาปทุสิกา อาคูอาคูปโนปทุสิกา อาทาคูหะ ระโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโน ปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสสิโนทัสเตสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสสิโนมทัมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนัง สุกากลุมหาอรุณาอาคูเวคะนาสา สหโอทาตะไคหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหาละคชามิสกาจยสสิโน ทะนายังอาคูปชุนโนทิโยทิสาอภิวัสติ ทัสเตสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสสิโนมทัมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนัง เขมิยาดุสิตายามากัตตกาจะยสสิโนสัมพิตกาลามะเสถาโชติตามะจะอาสวานิมานารติโนอาคูอัตคูปรมิตา ทัสเตสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสสิโนมทัมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนัง ทะเสเตเทวนิกายาสพเพนานัตตวันนิโนนามันเยวะ นะอาคันฉุงเยจันเยทิสทิสาสหปวุฒาชาติมัคขีลังโอคะตินนะ มะนาสวังทักเขโมคะตะลังนาคังจันทังวะอาสิตาติตัง สุภามาปรโมโตจะปุตตาอิทิมัตโตสหสันนังกุมาโรติโสจะ โสปาคะสมิติงวนัง สหัสพัมมโลกานังมหาพรหมาพิติทติ กุปะปันโนชุติมันโตพิส มายากายโยยสสิโส ทะเส ทะอิสลาอาคูวัจเจปัจเจกะ สวัตติโน เตสัจจะมัชชโตอาคาหาลิโตปริวาลิโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเททเวเวสุภัมมะเก มาลเสนาภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยัง อาถะคันหะทะพันธะทะลาเคนะพันธมัทุโว สมันตาปริวาเถระมาโวมุนจิตถะโกจินัง อิติตัถะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิปานินา ตะละมาหัจจะสะลังกตวานะเพระวัง ยะถาปวุสโพเมโค ทะนะยันโตสวิชุโก ส ตะทาโสปจุทาวัติ สังกุโทอะสะยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวัคขิตวานะจักขุมา ตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสัสนีระเตมาลเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัปปมะกะลุงสุตวาพุทธศาสนังวีตะลาเคหิปักกามุงเน สังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตะ สังคามาพายาตีตายสสิโนโมทันติสหภูเตหิ สาวเก สาวกาเตเชชะเนสุตาติ แปด บทสวดธรรมจักรวัตนสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาภาลานิยังวิหารติอิสิปเตนะมิคทเยตตะระโคปควาปัจจวัคคีเยภิกขุอมันเตสีทเวมิภิกเวอันตาปปะชิเตนะเสวิตาพายโยจายังกาเมสุกามะลสิขันโนโคหิโนคโมปสิหิโกนริโยนัตสันหิโตโยจายังกัตตกิลมัฏฐายโนโคทุโกนริโยนัตสันหิโตเอเตเตภิกเวอุโภอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะภิสัมพุทธาจักขุขารณียานาคสนีสมายาปิญญายาสัมโพนายานิพพานายาสวัตติ กัตตมาจะสาภิกเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะภิสัมพุทธาจักขุขารณียานาคสนีสมายาปิญญายาสัมโพนายานิพพานายาสวัตติอายเมวะอริโยทังคิโก มัคโคสยทิทังสมาธิติสมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาภิกเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะภิสัมพุทธาจักขุขารณียานาคสนีสมายาปิญญายาสัมโมนายานิพพานายาสมัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชปิทุกขาชลปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขาโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาปิเหสัมปโยโกทุกโขปิเหวิปโยโกทุกโข ยัมปิชังนรปฏิตัมปิทุกขังสกิตเตนะปัจจุปทานขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยาตัณหาโปโนทวิกานันทิราคะสังคตาตัตระตัตราภินันทินีสยทิทังกามตัณหาภาวะตัณหาวิภาวะตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรโธอริยสัจจังโยตัสสาเยวะตัณหายะอเสสาวิราคะนิโรโธจาโคปตินิสกโกมุตติอนารโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรธคามินีปิติปิทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยทังคิโกมะโขสยทิทังสมาธิติสมากัมปโต สังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาวาชิโวสัมมาวาจาสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขัง อริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัพพริยานังอุทัพพธิปัญญาอุทัพพธิวิชาอุทัพพธิอโลโกอุทัพพธิ ตังโขมิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทัพพธิยานังอุทัพพธิปัญญาอุทัพพธิวิชาอุทัพพธิอโลโกอุทัพพธิตังโขมิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทัพพธิยานังอุทัพพธิปัญญาอุทัพพธิวิชาอุทัพพธิอโลโกอุทัพพธิ อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทัพพธิยานังอุทัพพธิปัญญา อุทัพพธิวิชาอุทัพพธิอโลโกอุทัพพธิตังโขมิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตพันติเมภิกขเวปุเพนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทัพพธิยานังอุทัพพธิปัญญาอุทัพพธิวิชาอุทัพพธิอโลโกอุทัพพธิตังโขมิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปหินันติเมภิกขเวปุเพนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทัพพธิยานังอุทัพพธิปัญญาอุทัพพธิวิชาอุทัพพธิอโลโกอุทัพพธิ อิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทัพพธิยานังอุทัพพธิปัญญาอุทัพพธิวิชาอุทัพพธิอโลโกอุทัพพธิตังโขมิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจัง สัจจิกาตพันติเมภิกขเวปุเพนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทัพพธิยานังอุทัพพธิปัญญาอุทัพพธิวิชาอุทัพพธิอโลโก อุทปฏิตังโขมยทังทุกขานิโรโทอริยสัจจังสจิกตันติเมภิกขเวปุเพนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิ อิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโก อุทปฏิตังโขมยทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภเวตพันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโข ปณิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภวิตันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโก อุทปฏิยาวกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเตสุวิวัติปริวัฏถังทวารสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวะตวะหังภิกขเวเสวเกโรเกสมารเกสภามเก สัสสมภามริยาปชายะเสวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมพุทธิงวิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงยะโตจะโขเมภิกขเวอิเมสุจโตสุอริยสัจเตสุวิวัติปริวัฏถังทวารสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐหังภิกขเวสเทวเกโรเกสมารเกสภามเกสัสมทามริยาปชายะเสวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมพุทธิงวิสัมพุทโธปัญญาสิงญาณัญจะปนะเมทัสสนังอุทปาทิอกุปปาเมวิมุตติอายามันติมาชาตินัตถิธานิบุทพโวติอิทัมโมจะภควาตัมมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุอิมัสมินจะปนเวยาลสมิงพัญญามาเนอายาสมโตโกทัญญาสะวีระชังวีตมะลังธรรมจักขุงอุทปฏิยังกินจิสมุทยธรรมังสัพพทังนิโรธตัมมติปวัตติเตจะภควา ภควตาธรรมจักเกภุมาเทวาสัตถุมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภาลานะสียังอิสิปเตนะมิขะทะเยนุตรังธรรมจักกังปรติตังอปริวัติยังสมเนนวาพามเนนวาเทเวนวามเรนวาภูมินวาเจนิวารุปสมินติภูมินังเทวนังสัทธังสุตวาจตุมริกาเทวาสัตถุมนุสาเวสุงจตุมริกานังเทวนังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัตถุมนุสาเวสุงตวติงสานังเทวนังสัทธังสุตวา ยามาเทวาสัตถุมนุสาเวสุงยมนังเทวนังสัทธังสุตวาดุสตาเทวาสัตถุมนุสาเวสุงดุสตานังเทวนังสัทธังสุตวานิมารตีเทวาสัตถุมนุสาเวสุงนิมารตีนังเทวนังสัทธังสุตวาปรนิมิสวัตตีเทวาสัตถุมนุสาเวสุงปรนิมิสวัตตีนังเทวนังสัทธังสุตวาธัมมกายิกาเทวาสัตถุมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภารานิสิมิสปเตนะมิขะทะเยนุตลังธรรมจักกังปริวัติตังอปริวัติยังสมเนนวา ธัมมเนนวาเทเวนวามเรนวา ธัมมนุวาเกนะจิวาโลกัสมิติอิติหาเตนะหาเนนะเตนะมุหุตเตนะยาวะพมโลกาทัส สัทโทอภุตคัจ ฉัดคัดคัจฉิอายัญจะทัสสะหาสีโลกธาตุสัมปกปิสัมปกปิสัมปเวทิอปมโนจะโอลาโลภาโสโลเกปตุระโหสิอติกรรมเมวะเทวานังเทวานุภาวังตโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกทัญโยอัญญาสิวัต ตะโปโกทัญโยติอิติหังอายสมโตโกทัญญาสะอัญญาโกทัญโยติเววานามังโหสีติ เก้า พุทธานุสติ อิติปิโสภควโนสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปริธรรมสาธิสัทธาธิมุสานังพุทธภควติ สิบ ธรรมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกกาลิโกอิหิปัสสิโกปะนิโกปะตังเวทิตโปนิโหติ สิบเอ็ด สังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยยะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆเยทังจัตตาริปุริสายุคานิยถปุริสปุคราเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขิเนโย Anchalee Saengchan191 โนนุตตังบริสตังโลกัสสาติ สิบสอง สักกตวาสักกตวาพุทธละตังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานาสตุปทวาสัพเพทุกขาวุปัสเมนตุเตสักกตวาธัมมะรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริลาหูปัสมะนัง ธัมมะเตเชนะโสทินานัสสันตุปทวาสัพเพพยาบุปัสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุนยังปาหุนยังสังฆเตเชนะโสทินานาสันตุปทวาสัพเพโลคาวุปัสเมนตุเต สิบสาม พระคาถาพระชินบัญจรชยาสนากตาพุทธาชิตวามารังสวานังจตุสัจจาสุขังนัสสังเยมิสุนัสภาตันหังกราทโยพุทธาอริสติเนกาสัพเพปิตามหังมะเกตุนุสลาสีเสวิโตมหังพุทโธธัมโมทวิโรเนสังโฆปิโตมหังโอเลสกุณากโรหาไทเยเมอนุโรโทสาริปุโตชินะคิเนโกนทัญโยปิยะสมิงวลาโนจมะเกทัคคิเนสวานิเมหังอสุงอานันทุรังหุรากัสโปจมหานาโมสุมมะโสตเกเกสโตวิยาสมิงสุปังกโรนิสิโนสิริสมโนสุปโตมุนิปงคโวกุมารกัสโปเทโลมเหสุปตโก โสไมหังวัติเนนิจังภาษาติวนากโรปุโนหริมาโลจุอุบลีนันทสิวลีเทราปัญญอิเมชาตานาระเตเตลกมะมะเอสาสีติมหาเทราวิตาชินะสาวกายตาสีติมหาเทราชิตวันโตชิโนราสาชนะตาชระเตเชนะอังคมังเกสุสนิตารัตนังปรโตอาสีทักขิเนเมตาสุตกังเทชคังปัจจโตอาสีวาเมอังคลิมาลกังขันธมูลปริตันจะอนิยสุตกังอาเสสพระสันทิตาชีนานังวรังสังยิตาสักกัปตุปาลังกตาวาตาปิตาทิสัญชตาปาหิระตุปทวาอาเสสาวันตุนันตาชินะเตสาสโตเมสกิจนะสัทธาสัมมุรัมเฉลชินะวัชระมหิรันตังปเรนตุมังสัพเพเตมหาปริสาสภาอิจวามันโตสุขโตสุรโขเชนานุภาเวนะชิตโทธรรมานุภาเวนะชิตาเลสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรโยสัทธมานุภาเวทิโตจารามิชินัมชติติ สิบสี่ บทสวดพาหุมหากาพาหุสมิเทสาวทันตังคีเมฆลังอุตโครัตเสนมลังธนาทิธรรมินาชิตวามุโทตันเตสาตมิชุมคลานิมาลาติเลียมิติสัพพะลติงโกลัมปนากลัมมารยะขักขัด โกลัมปนาวะ ละวะกะมัคคะมะ ทัตถะยักขังคันติสันตวินาชิตวามุโทตันเตสาตมิชุมคลานินาลาชิลิงวิชวานังอติมาตภูตังทวิชิกัมมสิเนวะสุทารุนันตังมิทัมพุสิกัมหินาชิตวามุโทตันเตสาตมิชุมคลานิโอขีตาคัมมิถาสุทารุนันตังตะวันหิโยเจ้านังปะทังกุลิมาราวันตังอิทิปิสังขาตนะโมชิตวามุโทตันเตสาตมิชุมคลานิ กัตวานาคนุมุทลังยุวคัมนิยาจินจายะทุเรนังเสกายมเชสันเตนะสุมินาชิตวามุโทตันเตสาตมิชุมคลานิสัจจังวิหายมติสัจจวาทิเกทุมาราปิโรปนิมานังอาทิยัมพุตังปัญญาปฏิปชลิโตเชวามิโทตันเตสาตมิชุมคลานินันโหปนันนพุชิคังวิพุตังมหิติงปุเตนะเถระพิเชนะทาวัมโตอิโตเปเรสาวินาชิตวามุโทตันเตสาตมิชุมคลานิ ทุกขานิติปริเทนะสุทธาหันธัมมังวิสุทธิมิติปกาวิดารังยานาคเทนะวินาเชวัมโทตเตสาตุเมชมังคลานี เอตาปิพุทธชามังคลาตคถายุวจโนหิเนสารเตมตันติหิตวานานิจตินิจุปัทวานิโมขังสุขังอริยมยนโรสุปัญโยมหากรุณิโกนาโถหิตายะสมินังปเรตวปรมีสัพพโตสมพุตตมังเอเตนะเสกเชนะหุตุเม หุตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามุเรสักยานันทิวัตโนเอวังอหังวิจูโหหิเชสุชมังเลปริจิตตปลังเกสีเสปทวิปุคเลพิเสเกสัพพพุทธานังอปโตโปมทติสุนัขตังสุมังคารังสุปปาตังสุหิตังสุขโนสุมุโตจาสิรันปัมมาจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิเตปทักขินาทักขินานิกตวานาลปันตเตปทักขินิภวตุสุภมังลักขณังลักขันตุสเววตาสพาน พุทธานุภเวนะสัทธาโสติพันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสเววตาสัพพธัมมานุภเวนะสัทธาโสติพันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสเววตาสัพพสังฆานุภเวนะสัทธาโสติพันตุเต สิบห้า ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมะเท ธัมมทาเนนะภวันตุ ปูชิตาโสถิงก โลนะเตทวิหารมันทะเลเทราจมัชชานาวกาจะภิกขโวสารามิกาทานปฏิติ ทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคามะจะติสลาสปานาภูตาสุขิตาภวันตุเตชลา ภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวป ปาติกานิยานิกังธัมมะวะลังปฏิจเตสเพปิทุกขสักกโรนตุสังขยังธาตุจิลังสตังธัมโมธัมมัทธาราจะปุคคราสังโฆโหตุสมัคคโวจะอัตยะ อัฏฐยะจะหิตายะจะอัมเหลักตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุทิงจะสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปะเวทิเตปะสนาโหติสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทาลังปเวชฉันโตกาเลเทวุวัสตุวุธิภาวายาสตา นังสมิทธังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตตระชังและนิจนิจจังละขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโน ปะชังละคันตุสัพพทา สิบหก เทวตาอุยโยชนะคถาทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาหุนตุสพเพปิปานิโนเอตาตวาจะอัมเหหิสมทังมุญญสมทังสพเพเทวานุโมทันตุสัมภสัมปติทิจาทานังทัทันตุสัทธายะสีลังละคันตุสัพพทาภาวนาวิรตาโหตุขันยันตุเทวตา สิบเจ็ดสุมังคลคถาโหตุสัพพัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพ พังสุมังคลังรักขันตุสัพพตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังสัพเพพุทธาปรปัจจาปจิกานันจะอายะ สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังมารมิสัพโสสัพเพพุทธาปรปัจจาปัจเจกานันจะยังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังมารมิสัพโสสัพเพพุทธาปรปัจจาปัจเจกานันจะยังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังมารมิสัพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังมารมิสัพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังมารมิสัพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังมารมิสัพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังมารมิสัพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังมารมิสัพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังมารมิสัพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและมนต์คาถาเหล่านี้ขอความสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดมนต์สาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญพระครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวง ที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จสุขสิทธิทุกประการเถิด บุญกุศลข้าพเจ้า ทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญ จิตภาวนาขอนอบน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาของบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดปราศจากภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยหน้าสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมเสรีวิวัฒน์วิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและ เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณสุขภละเถิดขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน